สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ จัดการประชุมหารือ การขับเคลื่อนการวิจัยขั้นแนวหน้า Frontier Research in Action เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าการจัดทำยุทธศาสตร์ และแผนที่นำทางการวิจัยขั้นแนวหน้ารายสาขา โดยนักวิจัยรุ่นใหม่ อาทิสาขา Quantum Technology, EarthSpace System, High Energy Physics และ Biological Sciences and Life Sciences โดยมี ดอกเตอร์สุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในการประชุม นอกจากนี้ การทำงานร่วมกันของ สอวช กับประชาคมวิจัย และทีมนักวิจัยรุ่นใหม่ ซึ่งมาจากหลากหลายมหาวิทยาลัย สถาบันวิจัย เห็นว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จ ในการวิจัยขั้นแนวหน้าของไทย คือกำลังคนและผู้เชี่ยวชาญ กรอบและโจทย์วิจัยที่เหมาะสมและท้าทาย เงินทุนสนับสนุนที่ต่อเนื่อง ระบบบริหารการจัดการและการติดตามประเมินผล ที่เหมาะสมกับการวิจัยขั้นแนวหน้า ที่ใช้เวลานานและมีความเสี่ยงสูง เชื่อมโยงกับภาคเอกชน การสื่อสารให้สังคมเข้าใจถึงบริบทและความสำคัญของการวิจัยขั้นแนวหน้า และความร่วมมือกับทีมวิจัยและองค์กรการวิจัยขั้นแนวหน้าของโลก